วันนี้หยงจะพามาทำไก่ต้มน้ำปลาแบบง่ายๆโยนใส่หม้อแล้วรอเวลาแค่นี้ก็ได้กินแล้วค่ะ
ง่าย
ไก่ต้มน้ำปลานุ่มๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
กิน
เมนูนี้จะเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวดีคะวันนี้หยงได้หม้อหุงข้าวมาใหม่ค่ะ
วันนี้
จากแบรนด์กาบอกาบอนะคะ
และ
เขาเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากเยอรมนีหม้อหุงข้าวใบนี้นะคะ
มี
มีความจุขนาดหนึ่งลิตรเป็นหม้อหุงข้าวที่ทำอาหารได้หลากหลายมากเลยค่ะเค้กตุ๋นซุปต้มโจ๊กก็คือได้หมดใบเดียวเอาอยู่ทุกเมนูเลยค่ะทุกคนทำไก่ต้มน้ำปลาก็คือง่ายมากๆเลยค่ะใส่สมุนไพรลงไปตามด้วยปีกไก่แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆค่ะใส่ลงไปเลย
และ ต้ม มี และ ค่ะ ไก่
ส่วนผสมต่างๆนะคะ เดี๋ยวยงจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้ สุดท้ายนะคะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลยหม้อใบนี้นะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลือกโหมดตั้งเวลาแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยค่ะ
กด
ในระหว่างที่รอนะคะ ก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันนี้ยงใช้เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ
อืม
เผ็ดสะใจมากส่วนผสมนะคะ
มาก
ก็จะมีพริกกระเทียมรากผักชีก็จะปรุงด้วยเกลือน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาแล้วก็มะนาวค่ะ
อี
ส่วนผงนัวนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบใส่หลายแซ่บหลายท้ายค่ะ
ตบ
บีบมะนาวเปรี้ยวๆเป็นอันเสร็จน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟแล้วสี่สิบห้า
แล้ว
นาทีผ่านไปไก่ต้มน้ำปลาก็นุ่มพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะมีหม้อหุงข้าวกาบอใบนี้ใบเดียวชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นเลยค่ะและน้องๆที่อยู่หอพักหรือว่าคอนโดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำเลยทำได้หลากหลายเมนูมากๆ ส่วนไก่ต้มน้ำปลาวันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครชอบก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ Enjoy ค่ะ